โอ้ยมาพี่น้องมากินข้าวมื้อนี้ค่ะมากินข้าวกับลาบหมูค่ะ พี่น้องมื้อนี้ ลาบหมู ผักมาเป็นสวนคือเก่าค่ะ แล้วก็พริกกระเทียมกินกับลาบหมูค่ะบ่ใส่เผ็ดให้กินกับผักไอ้กินกับพริกเอาค่ะ ข้าวเหนียวห่อนๆเลยค่ะ มาพี่น้องค่ะมากินข้าวนำกันค่ะ มีข้าวต้มโคนพร้อม แม่พรรณคิดอยากข้าวต้มข้าวต้มบ้านเฮาไหมค่ะ แม่พรรณห่อมื้อนี้ โคนใหญ่ๆเลยโคกีบหนึ่งกีบหนึ่งอิ่มเลยค่ะ มากินข้าวนำกันค่ะ หาได้กินแซ่บๆมากินกับแม่พรรณเลยค่ะ ลูกชายอยู่หลังกล่องคือเก่าค่ะ
อืม
แซ่บ
อืม
แซ่บบ่
แซ่บมาก
ผักหลายๆ
อืม
ขออนุญาตใส่มือเลยค่ะ มีคนเหนียวต้องใส่มือมันต้องแซ่บ
อืม
ยอดบรอกโคลี อืม แซ่บเนาะ
แซ่บ
อากาศเย็น อืมแซ่บสุดติ่งกระลิ่งแนวเลยค่ะ
หอม หอมกรอบ
กินกับ ผ้า ผ้าหมู ข้าวคั่วคั่วเองค่ะบ่ไปซื้อในตลาด คั่ว คั่วพริกคั่วคั่วเอง แม่พรรณเฮ็ดเองทุกอย่างเลยค่ะ ผ้าผ้าหมู บ่ใส่บักนาวเลยค่ะใส่บักกอก
สูตรพิเศษ
อืม แซ่บกระเทียมกันโควิด
อืม
ผักสดๆเลยค่ะผักชี แซ่บปะ
แซ่บมาก เนื้อหมูพอดีเลย
โทษแล้วค่ะลูกชายเพิ่น ได้ยินแต่เสียงเพิ่นอยู่ข้างหลังกล่อง เพิ่นฮ้องก็เลิกงานมาเพิ่นเมื่อย แต่ว่า แม่พรรณอยู่กับลูกสองคน พากินข้าวกับลูก แม่พรรณเลิกงานก่อนลูกชายค่ะ แล้ว ผ้าเนื้อผ้าหมูใส่บักกอกแซ่บๆแล้วพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่ง
ไม่ต้องบีบมะนาวเลย
อืม บ่ใส่บักนาวใส่บักกอก
อืม
แซ่บ บักกอกก็ซื้อไว้ตลอดค่ะ ของบ้านเฮาเขาเจ้าแช่ ช่องฟรีซไว้ไหมค่ะ บัดยาม บัดยามเราสิกินเราก็ออกมา มันก็มันก็ส้มคือกันกับบ้านเราเลย
อืม
มื้อนี้งานแม่หลายหลายคนเขามาช้อปปิ้งหลายครับ
อืม ว้าววันศุกร์
หืม
มันนี่วันศุกร์
เมื่อวานยอดตก มนุษย์อืมเขาว่ามนุษย์ ยอดตก เจ้าของร้านเขาร้าน
อ๋อ
อันยอดเพิ่มเจ้าของร้านบ่เข้าร้าน
อืม Yep. But how it is.
อืม
นั่นแหละ how it is.
อืม
แต่มา
นะ กินเปล่าเร็วหลายเห็นบ่แซ่บหลายแซ่บอาหารแม่หลาย
กินกับข้าวคั่ว
อืม หอมข้าวคั่วแม่นบ่
อ๋อ
เอาแม่เพิ่งคั่วใหม่ๆเลยเด้ ข้าวคั่วของข้าวคั่วใหม่ๆเลย อ๋อหอมแฮง คั่วเอง แม่คั่วเองกับ ทุกอย่างเลยพริกก็คั่วเอง เอาคั่วแม่ก็คั่วเอง
ถ้าไปซื้อก็แพงนะ
ซื้อแพงค่ะ ไปซื้อน้อยๆตลับน้อยๆนึงค่ะ สิบดอล
อืมข้าวคั่วก็เหมือนกัน
บัดนี้ เพียงแต่ว่าแม่พรรณไปซื้อพริกแห้งมาค่ะพริกแห้งที่เขาเจ้าส่งมาจากบ้านเฮา มาคั่ว มาคั่วใส่ตลับเอา คั่วไว้บ่หลายค่ะเพราะว่ากินกับผู้ชายสองคนบ่บ่คั่วไว้หลาย มันสิบ่หอม คั่วคั่วคั่วพริก คั่วไว้ตลอด คั่วกินเองบ่ไปซื้อของเขากินค่ะ แล้วจะมีขัวขายอยู่ ขัวขายก็มี ขัว เขาเจ้ามีขัวข้าวคั่วขัวบักพริก แซ่บค่ะบัดนี้แม่พรรณอิ่มแล้วเด้อค่ะ เอ่อคลิปนี้แม่พรรณ พาหมูค่ะแซ่บแซ่บ เอ่อคลิปนี้อันหันชอบคลิปแม่พรรณก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดติดตาม ให้แม่พรรณพอเป็นกำลังใจให้แม่พรรณในคลิปต่อๆไปได้เด้อค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ